วันนี้เมื่อเช้าเราไปรับมะมานะครับ
เฮ้ยมันได้ยินด้วย
วันนี้ก็เลยแวะมาดูมอมแมม
มันได้ยินด้วยอ่ะ มันได้ยินด้วยอ่ะ
มอมแมม มิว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 
ไปไปไป อุ้มมันมาเข้าดิ
ไปกินข้าวมา มามอมแมม ไปกินข้าวกัน มานี่มาเร็ว มิวมิวมิว มากินข้าวกัน มาเดี๋ยว ไปกินข้าวกัน เออ อ่า
ดูไปแบกมันแมว
เออมากินข้าวกัน
ดูหน้ามันแมว มันให้อยู่ไง เออเออเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างไว้มันจะได้ดูไม่อึดอัดไอ้ดูดิดูทำหน้าสิ
ไปกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าว โอ้ยเขานอนขดเลย
หนาวหนาว
เออนอนหนาวเลย
ต้องขับรถมารับเลยเนี่ย
เออ ขับรถมารับเลยนะเนี่ยมันเป็นคุณชายเดี๋ยวมันจะไปเป็นคุณชาย แล้วมันก็นิ่งนะ <laughs> อย่าอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด นี่บ้านเราเอง
อ่ะไปถึงแล้ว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 
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่บ้านนี่บ้านนี่บ้าน
อ่ะไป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 เข้าบ้าน
เออ โอ้ยตื่นมามันก็ได้กินข้าวเลยใจเย็นจ้ะใจเย็นนะ เออใจเย็นใจเย็น อ้าวมา เดี๋ยวภารกิจวันนี้นะครับมอมแมมกินเสร็จเดี๋ยวเราจะลองพามอมแมมเข้าบ้านดูนะ ว่าจะยอมเข้าไหม วันเนี้ยผมอะพามอมแมมขึ้นรถใช่ปะแล้วมอมแมมก็ยอมขึ้นแต่โดยดีเลยอันเนี้ยมองได้สองมุมมุมที่หนึ่งก็คือมอมแมมยังแบบไว้ใจผมมากไงไว้ใจอยู่มุมที่สองก็คือเจ็บแต่ไม่จำอ่าตอนนี้ลองพามอมแมมเข้ามาแล้วนะครับแต่ท่าทางยังจะดูเก่งๆอยู่เพราะว่าเนี่ยขาข้างซ้ายอ่ะแบบดันจะออกให้ได้เลย
กี้ดูไอ้มอมแมมเลย
เออน่าจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยไว้ใจสถานที่เท่าไหร่ ในนี้อุ่นนะข้างนอกหนาวนะมอมแมมนะ
เอาเอาเอาไอ้กี้เห็นแล้วเอา ดูดิ เฮ้ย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 มันหันเอาเอาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกัด
โอ้ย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 
เออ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 ไอ้กี้ไอ้มอมแมมจะออกแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
อย่าอย่าเดี๋ยวมันเจอตัวเล็ก
อ้าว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 
อ่า ให้เขาเดินเองให้เขาเดินเอง
อ้าวอ้าว อ้าว มามานี่มานี่มานี่ ถ้างั้นอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยๆเจอกันนะค่อยๆทำความรู้จักกันนะ
เออทีละนิดทีละหน่อย
เออทีละนิดทีละหน่อย นะค่อยๆทำความรู้จักกัน
เอาเอากลับมานอนเดี๋ยว
ตัวแข็งนะตัวแข็ง
สงสารมัน
เออ
เอ้ยนอนเว้ยน่ารักมาก
เออ เออน่ารักนอนนอนตามคำสั่ง เออ นอนนี่แหละ นอนนี่แหละ ตรงนี้อุ่น
พาไปฉีดวัคซีนเปล่า
อย่าเลย เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันสยองรถ
เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาไปฉีดวัคซีนเลย
อืม เอาไว้ประมาณอาทิตย์หน้าดีกว่า ถ้างั้นนอนนี่ไปก่อนแล้วกันนะ เออ
<laughs>
ไป ไป ปล่อยมันนอนไป เดี๋ยวให้มอมแมมเขาอยู่ข้างนอกไปก่อนแล้วกัน ค่อยๆปรับให้เขาค่อยๆปรับกัน ดูมันมองดูมันมอง ยังจ้องล็อกกี้ตาเป็นมันเลย อะไรอ่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นทำอะไรกันเลย อันนี้มาขู่กันเฉยเลยเห็นหรอพวกอากบัต นึกว่าจะสนิทกันซะแล้ว นึกว่าจะคุ้นเคยหน้าตากันซะแล้ว เจอหน้าขู่ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่เว้ยไม่อยู่ไปแล้ว ท่าทางจะกลับไปนอนกองเดิมไปแล้ว นี่เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะครับ มอมแมมกลับมานอนที่เดิมอีกรอบนึง นี่เขากลับมานอนที่นอนเดิมของเขา เอ้าเขาไปไหนไม่รู้ตอนเช้าแล้วพอเขาไปผมก็ขึ้นมา นอนข้างบน แล้วก็ผมตื่นปุ๊บลีนาเปิดดู อ้าว มอมแมมกลับมานอนที่เดิมอีกแล้ว เนี่ยแล้วดูมันนอนดิ <laughs> เออดีแล้วดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปไหน
เราแบบไม่ไปไหนละเดี๋ยวกินเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละ
อืม เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวขี้ตรงนี้แหละ นี่เขานอนสบายของเขาเลย นอนขดเย็นสบายเลย อันนี้ก็ช่วงบ่ายจะเป็นเวลาของขนมเลียแมวนะครับ ก็แต่ว่ามอมแมมยังนอนอยู่นะ
ไม่อยากรบกวน
เออไม่อยากกวนก็เดี๋ยวให้มันนอนก่อน ตื่นเมื่อไหร่ก็ค่อยให้มัน ขาชี้ฟ้าแล้วขาชี้ฟ้า โอ้ยนอนคอจะหักแล้ว นอนคอจะหักแล้วดู ขาชี้ฟ้าเลย อันนี้ที่นอนล็อกกี้นะครับ เผื่ออันเล็กมอมแมมนอนลำบาก เดี๋ยวลองเอาอันใหญ่ไปให้มอมแมมนอนเสริมอีกอันหนึ่งลีนาก็ให้กินขนมแมวเลียนะครับ ให้กินขนมปกติก็ต้องกินตอนบ่ายในนี้มอมแมมเพิ่งตื่น เมื่อวานวันมาตัดไข่ใหม่กินไปกึกสองกึกแล้วก็ไป
อืม
เออวันนี้ลองกินดู อร่อยไหม
<laughs>
เนี่ยถ้าอยู่บ้านนี้จะได้กินทุกวันเลยรู้ป่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมว่าอาจจะซื้อมาแบบที่เป็นตู้เลย แบบในรูปเนี้ย แต่ต้องรอเก็บตังค์ก่อน
ขนาดมันเท่าไหร่
ขนาดน่าจะประมาณ หกสิบเฮ้ยวันนี้หมดซองเลย
อร่อย
เอาไหนจะไปไหนต่อ นี่ปึ๊บ
โดดโดดทุก
เออ ลองเอาตูดถูๆไถๆลองเอาตูดถูๆไถๆดู เผื่อใช้เป็น เอาตูดถูๆไถๆตูดฉี่ตูดฉี่ ฉี่ลูกฉี่ฉี่ลูกฉี่ ฉี่ลูกฉี่ฉี่ลูกฉี่ ลองฉี่ดูดิ นี่กว้างกว่าด้วย
เออ
เออเห็นไหมนอนนี่กว้างๆเลยนอนสบายเลย
เลือกเอาเลยจะเอาไหนอ่ะ
เออ ไอ้ลอกี้บอกแล้วของฉันล่ะ
เออกี้ซื้อให้ใหม่
เอาไปละไปละ ไปละไปละไปละ ไปไหนล่ะฮะ ไปไหนเอานอนนี่มาอึ๊บเออ อ่ะกลับคืนสู่สามัญ
แล้วตัวนั่งอีกแล้ว
กลับคืนสู่สามัญ กลับคืนสู่สามัญอ่ะนอนใต้รถ สงสัยยังไม่ค่อยอยากเป็นคุณชายอยากอยู่สามัญต่อ ไปละไปละจะไปละ ไปละเข้าไปละ เออเดี๋ยวตอนเย็นจะกลับมาไหมเดี๋ยวลุ้นอีกทีตอนเย็นจะกลับมาเปล่า มอมแมมมาทวงมื้อเย็นแล้วจ้า ว่าไงจ้ามอมแมม ไม่เอว เฮ้ยวันนี้หิวไงหิวเหรอมาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยคืนนี้นอนนี่ไหมฮะ นอนนี่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ลีนาไปล้างถ้วยให้ก่อนนะ คืนนี้นอนนี่ปะ นอนนี่ไหมคืนนี้นอนนี่ไหม คืนนี้นอนนี่ไหม หิวเช้า พักเที่ยงหิวเย็นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาแต่ยังไม่เปิดใจจะอยู่ด้วย <laughs> อ่าเย็นนี้นะครับเราลองเอามอมแมมเข้าด้านใน ไอ้ลอกี้เดินมาแหละ
มันกลัวมันกลัว
มันกลัวมันกลัวมันกลัวลอกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าตัวเปิดตัวเปิด เอาไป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 
ไม่ อาณาจักรของฉันอยู่ข้างนอก
ยังกลัวลอกี้อยู่
อาณาจักรของฉันอยู่ข้างนอก
อืมตัวเอามันนอนบนในนั่นมันได้ เออนอนนอนนอน นอนนี่แหละนอนนี่แหละ
เฮ้ยยุงไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
ไอ้ลอกี้อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่มอมแมมยังติดขู่อยู่ ต้องค่อยๆจีบค่อยๆจีบเขาลอกี้เราอ่ะอย่าเดินมาเร็วดิมอมแมมตกใจ เดินมาช้าๆแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยเวลามอมแมมขู่ลอกี้อ่ะไม่ได้ขู่เพราะซาเริ่มขู่เพราะแบบกลัว <laughs> ไม่รู้คิดไปเองเปล่าเอาไปแล้วไปแล้ว กำลังชั่งใจจะไปนอนนู่นดีหรือนอนนี่ดีว่าเราจะเอาไงฮะ นอนไหนดี นอนนี่ไหม เออ นอนนู่นไหม อ้าว <laughs> เปลี่ยนใจ เอานอนนี่ดีกว่า อยากเห็นมอมแมมตอนแบบหน้าสะอาดขนสะอาดไร้บาดแผล มันจะหล่อขนาดไหนวะ ฮะ อยากไหมมอมแมม มอมแมมอยากหล่อไหม เผื่อใครเห็นแววเอามอมแมมไปเป็นซุปตานะ ถ้าคืนนี้มอมแมมนอนนี่นะ พรุ่งนี้เช้ามอมแมมได้กินอาหารเปียกสองซองเลยนะ ไม่ต้องคลุกอาหารเม็ดด้วย ให้อาหารเปียกเพียวๆเลย ถ้ามอมแมมนอนเนี่ยคืนเนี้ย ตอนนี้อากาศเย็นยุงก็ไม่ค่อยมี นอนนี่แหละนอนได้ สงสัยกำลังคิดกำลังชั่งใจ ข้อเสนอเย้ายวนเหลือเกินนอนนี่ดีไหม ไอ้นี่ก็อยากออกเหลือเกิน <laughs> อยู่ข้างในแหละดีแล้วจะออกมาทำไมล่ะ ยังยังยัง ยังจะแคะยังจะแงะอีก มีใครพอรู้วิธีให้แมวใช้กระบะทรายได้ไวๆไหม อยากให้มันใช้กระบะทรายได้ไวๆจัง อ่ะ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ น่าจะให้มอมแมมนอนไป ก็เขาออกไปตอนไหนก็ ก็ตอนนั้นแหละ ดูเหมือนว่าจะได้เวลามอมแมมไปแล้ว <laughs> เข้าไหมมอมแมม มันตื่น มันยืน มันเลียขน แล้วมันหันมามองหน้า สงสัยเกาถูกจุด แรงอีก แรงอีก เออ อ่ะ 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 ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ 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 เออ ที่จริงไม่ต้องเกาเองก็ได้นะเนี่ยฮะ เกาให้อยู่แล้วเนี่ย จะเกาเพิ่มทำไมเนี่ย
เนี่ยล็อกกี้มันไม่ดุแล้ว เห็นไหม
เออ มันเปิดรับแล้ว เหลือมอมแมมอย่างเดียวเลย
แต่ว่าแมมนี่แหละจะเข้าไม่เข้า ล็อกกี้เขาใจดี นี่ลูฟี่ก็ใจดี ล็อกกี้ใจดีใช่ไหม
อันนี้ลีนาพาลอกี้กับลูฟี่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เราก็เลยเอามอมแมมเข้ามา เผื่อมอมแมมจะคุ้นจะชินสถานที่ได้บ้าง นะ อ่ะ เดี๋ยวอยู่นี่เป็นเพื่อนสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นอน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  อ่ะ อ่ะ โอเค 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 จะออกแล้ว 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 ปึ๊บ อ้าว อ่ะ นอนนี่ต่อไหม เออ อย่างน้อยก็ยังดีได้นอนนิดหน่อย นอนนี่ต่อ นอนนี่ต่อ ปึ๊บ เออ เออ นอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่ พอเขาเลียขนเลียตัวเสร็จรู้ว่าอยู่ในบ้านก็ลบออกเลย อันนี้ก็เลยต้องพาออกก่อนนะ เดี๋ยวเขาเก่งเกินไป กลัวเกินไป ถือว่าวันนี้ก็ดีมากๆและที่ยอมอยู่ข้างในหน่อยนึง